กลยุทธ์ที่ 23 คบไกลตีใกล้
กลยุทธ์ที่ 23 ครบไกลตีใกล้ ผูกมิตรกับศัตรูที่อยู่ไกลโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ ที่มา กลยุทธ์นี้ปรากฏในคัมภีร์อี้จิง บทที่ 30 หมายถึง การผูกมิตรกับศัตรูที่อยู่ไกลเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ หลักการ วิเคราะห์สถานการณ์และหาพันธมิตร ผูกมิตรกับศัตรูที่อยู่ไกล ร่วมมือกันโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ แบ่งผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ ในสมัยโบราณอาณาจักรฉู่ผูกมิตรกับอาณาจักรฉีเพื่อโจมตีอาณาจักรเจิ้น ในปัจจุบันประเทศไทยผูกมิตรกับสหรัฐอเมริกาเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับจีน ข้อดี เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ช่วยให้เอาชนะศัตรูที่มีกำลังมากกว่าได้ ประหยัดทรัพยากร ข้อเสีย เสี่ยงต่อการถูกหักหลังจากพันธมิตร อาจต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับพันธมิตร ควบคุมผลลัพธ์ได้ไม่เต็มที่ สรุป กลยุทธ์ครบไกลตีใกล้เป็นกลยุทธ์ที่เน้นไปที่การผูกมิตรกับศัตรูที่อยู่ไกลเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ฝ่ายตนอยู่ในสภาวะเสียเปรียบ แต่ต้องอาศัยความชาญฉลาด การวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบแอ่นการทูต หมายเหตุ กลยุทธ์ทั้ง 36 กลยุทธ์ของซุนวู ล้วนมีจุดมุ่งหมายเพื่อเอาชนะศัตรูในสงคราม แต่กลยุทธ์เหล่านี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ เช่น ธุรกิจการเมืองการทูต และอื่น ๆ ผู้ใช้กลยุทธ์เหล่านี้จะต้องพิจารณาบริบทของสถานการณ์อย่างรอบคอบ เลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม และปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์จริง